สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปู Diary On Tour นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จัก กับต้นรูนะคะ ต้นรูหลายคนอาจจะรู้จักแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักอย่างปู เพิ่งรู้จักเลยนะคะ ต้นรูหรือภาษาสเปนนะคะ เรียกว่า Ruta นะคะ อันนี้ป้าเป็นคนเปรูพูดภาษาสเปนเขาก็แนะนำให้รู้จักมาเยี่ยมเขานะคะ ปูก็มาเอาเมล็ดนะคะ เอาเมล็ดมันมาดมดู นะคะ อันนี้ก็คือเมล็ดนะคะ เมล็ดที่แห้งแล้ว กลิ่นทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเคยกินมะตูมอะมะตูมสุก กลิ่นก็คล้ายๆแบบนั้นเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่หอม มีความกลิ่นหอมแปลกด้วยนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ อันนี้ก็คือผลเขียวๆนะคะ คุณสมบัตินะสามารถใช้ไปทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ หรือว่าใช้ไป หมักเป็นเหล้าก็ได้นะคะเหล้าดองยาอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ไม่ได้พูดขำๆนะคะ ทุกคนก็ใช้ส่วนไหนก็สามารถตัดกิ่งเขียวๆตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ดอกจะมีสีเหลืองตอนนี้ก็คือไม่ใช่ช่วงหน้าที่ดอกมันสวยนะดอกมันร่วงไปแล้วตัวนี้คือต้นจริงนะคะ ปูดูตอนแรกนึกว่าเป็นพลาสติกเลยนะคะ ทุกคนมันไม่เหมือนแบบ ต้นไม้ใบไม้จริงๆเลยนะ มันจะมีความหนา หนาใบหนา texture เหมือนพลาสติกเลยค่ะ ทุกคนดูสิสังเกตดูนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ได้พูดเล่นๆนะ อันนี้คือลุงเอาไปดองเหล้านะคะ ทุกคนเอาไปดองเหล้า ป้าบอกว่าอันเนี้ยมันมีอายุหลายปีแล้วนะเหล้าขวดเนี้ย เหล้าดอง กิ่งรูนะคะ หรือ Ruta นั่นเอง โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเคย กินหรือว่าเคยใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ต้นรูนะคะ มาแล้วก็มาแบ่งปันกันได้นะ กลิ่นเป็นยังไงบ้าง แต่ที่ปูได้มาดมวันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ทุกคน เป็นวันแรกที่ได้รู้จักรูสำหรับปูแล้วอ่ะ กลิ่นมัน หอมหอมอ่อนๆเหมือนมะตูมเลยค่ะทุกคน อ่ะโอเคสำหรับวันนี้เราก็ รู้จักรูกันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ